เอาไงอ่ะหมูใครเกิดปีหมู ใครเป็นหมู
ดี
วิจิเหรอ และอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อี
ไม่สิรู้แล้วว่าหมู
อี
แต่อะไรหมูล่ะ เป็นอะไรหมู
อ
มันเอาไว้เก็บอะไรเอาไว้เก็บอะไร
ี เจ็บ
เก็บเอาไว้เก็บอะไร
เจ็บ
เอาไว้เก็บอะไร
เจ็บ
เก็บอะไรล่ะ
เจ็บ
เก็บอะไรครับ
เจ็บเออหนาว
ป๊าป๊าท้าบ้าง
เจ็บอยู่นะป๊าป๊าจ๋า
ป๊าป๊า ขอวิธี หยอดกระปุกหน่อยครับ
เธอจะพูดจ้า
น่ารักจังเลย ขอบคุณค่าก่อน
กินนะป๊าป๊าจ๋า กินนะ กินนะ โอเค
อะไรหยิบทีละเหรียญทีละเหรียญ
เย่ค่ะ
ทำนี้สิทำนี้ นับด้วยนับ หนึ่ง หนึ่ง นับเลยครับ สองนับสิไม่นับไม่ให้หยอดนะ ไม่ให้หยอดนะ นับด้วยเหรียญที่ อันนี้ที่เหรียญที่อะไรละ สาม
สาม
แล้ว แล้วก็
นี่
สี่
สี่
สี่ เอาภาษาอังกฤษบ้างภาษาอังกฤษบ้าง one
one
one one
one
ไม่ one ไม่มี one
one
one ฟังดี one
one
โอเค one แล้วอะไรครับ one ละ
two
ไม่มี
two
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 อ่ะเดี๋ยว อุ้ยไม่ลง
five
ไม่ใช่ two แล้วอะไรครับ two แล้วก็
six
เอาเร็ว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 เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว four
4
บอกด้วย four
4
เนี่ยอันนี้อะไร เร็ว ไป
five
เอาไปเร็วเร็วเร็ว
six
มาเร็ว เร็วเร็วเวลาหมดแล้วเร็ว
8
six แล้วอะไร six แล้วอะไร
6
เร็ว six แล้วอะไร six แล้วอะไร
8
six แล้วอะไร
7
seven แล้วอะไรเร็ว eight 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 ไปยัง
8 8
อันนี้ nine แล้ว
8 8 8
nine
9
แล้วก็สุดท้าย
5
ten
10.
เก่งมาก นะ โอเค